แม่นต้องระวังนะ กูอยู่นั่นแหละตายแหละ แกมีพระคุณไหมอะมึงกินแล้วแต่รู้กันเลยมีพระคุณพอก็เหมือนต้องเจอกล้องไม้หรอมั้ง เดี๋ยวมันดีเปลือเอาลูกนี่แหละมีพระคุณต่อพอเห็นถ้ากูเกิดจากตรงแม่มาฆ่าอยู่เตรียมคอ แล้วพอไม่ว่าเว้ยฮะ กูก็ก้อยอยู่แล้วอะไรจำเปรต มึงแลกเปรตเปรตไปไม่เกี่ยวกูถือว่าแม่รักพ่อมากกว่ากู คนยิ่งนั้นก็รักพัวมากกว่าลูกไม่มีแต่รักลูกมากกว่าพัวแม่เรารักพัวมากกว่า กูจำได้เลยตอนนั้นแม่นั่นเรานอนละเมอใช่ไหมเด็กนอนไรเอาตีนไปเดี๋ยวตั้งบนหน้าอกแกยิบสัตว์แข็งมันเนี่ย แกนักแกแหละเอ็นพอขึ้นย่อตั้งตัวไม่เคยบน ไม่ใช่ขึ้นโยบเล่าลาวขึ้นไปเล่นโยคะโย โรมาแต่น้อยไอ้เข้มบอกกูทุกทีเวลากูไปไอ้เข้มบอกย่อนะเดียวเอ้ย มันบอกมึงไอ้เข้ม เจ้าเจือเด็กมันเล่นเพแหละ ดีเพได้ของเขา คนยิ่งนี่กูเบื่อ หัน คนยิ่งนี่มันหลัก มากกว่ามาปากไม่ตรงกับใจ ปากไม่ตรงกับใจ กูจำได้เลยแม่เราตอนนั้นพอไปได้เมียน้อยตุ้งแม่ดังหลับมีดกลมข้าว แม่ว่าพอไม่ได้หรอกว่านอนบ้านเมียน้อยจ้ะแม่ว่าเฉียดคอให้ตายอ้อง ลูกอย่างอ้อนอย่างเจ้าโชกูเฉียดคอให้ตายอ้องแล้วป่าได้เฉียดป่านั้น กูว่าอย่าเฉียดแม่ต้องซ่านพอแม่ว่าต้องซ่านร้อยเฉียดคอให้ตายอ้อง ทีนี้กลางดึกพอเมาลับมาเลยครานองเองขึ้นอยู่บนพุงแม่ กูไม่รับตีกูนอนเห็นอยู่ ตึงกูก้าไปตึงกูคิดแม่กว่าแม่นั่นพอมาแล้วปลื้มไม่เฉียดหรอก แม่ว่าเพื่อคอยเฉียดต่อกับโลกดอก <laughs> คอยเฉียดต่อคำปลูกดู พนันเป้คนใจ เบลอจุนแล้วนะ เจ้าแรงบาบาก้าวเหลืองไอ้ไร ถ้าเวลาเขาเกลียดขึ้นมามึงไม่จะอยู่น้อยนะกูบอกไว้นะกลัวไรวัดยัง ไปโยวัดนั่นนายโยวัดโคมุดเลย วัดโคมุด ใบวัดโคมุดนั้นปลามีกระเราเคเรียบร้อย วายตำไรอ่ะวายรองในห้องนั่นแหละค่อยรองลูกเน้นวัดโคมุด พอเห็นปลาเดินฟาดลูกเน้นร้องเพลงเลย ไม่ใช่ไม่รู้ เห็นหลวงพี่ตู้ลักฉันมา เมื่อแรกขึ้นว่าเห็นตุงมาตั้งข้างกุฏิ ถ้าหลวงพ่อเน้นจะรออยู่โรงครัว พอล่วงว่าเปลือกาน้ำร้อนรั่วตำปลือดีเน้นกินดิบสิ ตดแล้วตดในกุดอุดไม่ติดก่อยร้องได้ หันเพลงไปทำไมนี่ เราไปเข้าห้องน้ำที่สมาคมตู้เปิดไม่ออก จำเพื่อกันแล้ว ป่านโรงเดินร้องเพลงมา ตู้ส้วมปิดและอย่าคิดว่าพี่ไม่รักรอสักพักจะได้ไปเอาดอกแจยืนรอก่อนนายหนังจะได้ขี้แน่ไปเอาดอกแจเพราะโยเตตันสุนทรอยากเปิดให้ขี้ จังละเตยังหาไม้ แจยืนคราวก่อนแลไปเอาดอกแจโยเตตันสุนทร ยืนรอเกือบ20 นาที ไอ้เราก็จะปุ่งขี้ตอนนี้เพราะมันกินส้มตอนไม่กล่าวแล้วแล่ไม่กล่าวแล้วแล่ดอกแจเตตันสุนทรตำพลือบางอ่อนขี้ไหวข้างตู้ บาตู้แล้วนะ แอมบ้ารบแต่กับเมียให้เราไปได้นักหน้าหัวใจแต่กูแต่มึงพัวมันละ อากาใจก็เว้นมั่ง เรื่องตัดยางจริงนึงใจแต่กูเลยพวกมันกูตัดยางแล้วกูเกลียดจริงแต่ไม่ตัดยางเลยกินในร้อยเราชาวตัดยางเกษตรกร ให้ก็หยุดมั่ง ได้ไม่ได้เดือนหนึ่งไงได้หยุดสักกี่สิบวันกูก็ได้นอน หรือไม่ก็กี่สิบ30 วันกับเดือนหนึ่ง ไม่ได้ตัดต่อดอย ปันก้อนกูแกล้งที่แล้วพลูกล้วยอยากขึ้นตัดยาง พี่อยากขึ้นตัดยางได้ดิเพื่อนก็ไปเพื่อนเนี่ยเด้อ กูลงไปปลา